คุณครับ คุณชอบ K-Home Smile Club บริการเสริมจากสินเชื่อบ้านกสิกรไทยตรงไหนครับ
อ๋อ ก็ชอบตรงที่มีปัญหาเรื่องบ้านอะไรๆก็โทรสอบถามได้ค่ะ อุ่นใจตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ น้ำไม่ไหลไฟดับแม่บ้านลา หาคนสวนกำจัดปลวก
นี่แหละครับ สารพัดปัญหาเรื่องบ้านที่เราพร้อมช่วยคุณ หนึ่งในสิ่งดีๆ ที่เต็มใจให้ทั้งก่อนและหลังกู้บ้าน K-Home Smile Club ดูแลทั้งบ้าน ดูแลทั้งคุณ โทร 028888888 กด 517
รายการ Money Shot สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ 02-888-8888 บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน ช่วง Lifestyle Banking การเงินเรื่องง่ายใกล้ตัว สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ 02-888-8888 สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot Lifestyle Banking การเงินเรื่องง่ายใกล้ตัว สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ K Contact Center 02-888-8888 นะครับ รายการ Money Shot โดยผมยุทธนากระบวนแสงทาง FM 97 Quality News Station สถานีข่าวคุณภาพ จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นที่นี่นะครับ รายการ Money Shot โดยผมยุทธนากระบวนแสงนะครับเราพบกันจันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็น คุณผู้ฟังยังสามารถฟังรายการ Money Shot รายการวิทยุ Money Plus หรือย้อนกลับไปชมรายการทีวีเป็นเงินเป็นทองย้อนหลังผ่านทางเว็บไซต์ www.yutcareyou.com www.yutcareyou www.yutcareyou.com นะครับส่วนฮอตไลน์สายด่วนในการติดต่อผู้คุยเสนอแนะติติงนะครับได้หมดเลยฮอตไลน์สายด่วนเบอร์นี้ครับ 0819849735 0819849735 นะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับในวันนี้ครับขออนุญาตชวนพี่ต๋องครับคุณอลงกตบุญมาสุขท่านผู้อำนวยการฝ่ายบริหารผลิตภัณฑ์และการตลาดสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนนะครับจะชวนพี่ต๋องคุยซะหน่อยสำหรับคนที่กำลังฟื้นฟูบ้านไม่ว่าจากน้ำท่วมในช่วงที่ผ่านมานะครับหรือว่าต้องซ่อมแซมบ้านจากอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีอะไรบ้างที่เราต้องทำมีการซ่อมแซมอะไรบ้างที่เราต้องกันงบแล้วก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อจะบูรณะฟื้นฟูให้บ้านของเรากลับมาสู่ ภาวะดังเดิมนะครับรวมถึงเรื่องของบริการข้อมูลเรื่องบ้านอย่างครบวงจรจากทางสินเชื่อบ้านกสิกรไทยมีอะไรบ้างที่เราจะสามารถหาข้อมูลครบเครื่องเรื่องบ้านนะครับทำไมต้องสินเชื่อบ้านกสิกรไทยและช่วงนี้ครับพี่ต๋องของเราคุณอลงกตบุญมาสุขนะครับท่านผู้อำนวยการฝ่ายบริหารผลิตภัณฑ์และการตลาดสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนพร้อมแล้วที่จะคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับสวัสดีครับพี่ต๋องครับ
สวัสดีครับคุณยุทธนาและคุณผู้ฟังครับ
พี่ต๋องครับตอนนี้เนี่ยหลายพื้นที่เนี่ยเข้าใจว่าน้ำก็เริ่มลดลงมาใกล้จะเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับแต่ว่าอาจจะยังมีหลายพื้นที่ยังไม่แห้งสนิทเลยเนี่ยนะครับพี่ต๋องคิดว่าหลังภาวะน้ำลดถ้าใช้คำนี้เนี่ยนะครับอะไรบ้างที่อยากจะให้คำแนะนำกันครับพี่ต๋องครับ
ครับ ครับก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยสถานการณ์น้ำท่วมนะครับในครั้งนี้เนี่ยผมว่ามันก็มีหลายเรื่องที่เราน่าจะหยิบมาเป็นเรื่องของการเรียนรู้และการเตรียมตัวนะครับวันนี้น้ำผ่ากรุงเทพเนี่ยนะครับเข้ามาที่กรุงเทพไม่ได้
ครับ
สังเกตไหมครับมันจะออกไปทั้งฝั่งตะวันตกไม่ว่าจะเป็นทางอยุธยาฝั่งนู้นใช่ไหมครับแล้วก็ไปทางด้านตะวันออกผมเชื่อว่ามันมีแผนรับมือเรื่องการป้องกันน้ำท่วมแหละอาจจะได้ระดับหนึ่งนะแต่ผมก็เชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะบริหารจัดการเรื่องการป้องกันน้ำท่วมได้นะครับทีนี้ถามว่าถ้าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเราเองในฐานะตัวผู้บริโภคเองเนี่ยจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างก็สิ่งที่อยากจะให้คำแนะนำนะครับว่าสิ่งที่จะต้องดูก็คือว่าหลังจากน้ำลดแล้วเนี่ยนะครับเราต้องสำรวจความเสียหายของเราเลยนะฮะต้องรีบอย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับ
ครับ ครับ
เราก็ต้องตั้งแล้วว่าโจทย์ของเราคือว่าเอ๊ะเราจะต้องซ่อมแซมอะไรไหมจะเอางบประมาณมาจากไหนอย่างไรนะครับ
ต้องดูก่อนว่าเสียหายอะไรเสียหายแค่ไหนจะได้มีการตั้งบัตเจ็ตหรือว่าตั้งงบประมาณกันได้ถูกนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นผมพยายามจะแบ่งแยกสถานการณ์แล้วก็ดูว่าในแต่ละสถานการณ์นั้นเราจะต้องเตรียมตัวยังไงนะครับ
ครับ
ในกรณีที่เราช่วงน้ำท่วมนะครับเงินสำรองเพื่อใช้กรณีฉุกเฉินเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นมากนี่คือประการแรกนะครับไม่ว่าภาระค่าใช้จ่ายที่มันจะต้องเพิ่มสูงขึ้นแน่นอนนะครับสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆมีราคาแพงขึ้นแน่ๆนะแพงไม่พออาจจะขาดแคลนด้วยซ้ำอันนี้คือชีวิตความเป็นอยู่ในแต่ละวันอันที่สองเนี่ยอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการที่จะวางแผนเรื่องการป้องกันเช่นไปซื้อกระสอบทรายนะฮะโบกปูนเพิ่มก่ออิฐบล็อกเพิ่มเพื่อป้องกันน้ำที่จะเข้ามาสร้างความเสียหายให้กับที่อยู่อาศัยของเรานะครับหลังจากนั้นก็จะมีพวกค่ารักษาพยาบาลนะฮะต่างๆมันมาแน่ๆนะครับเรื่องแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินสำรองเพื่อใช้กรณีฉุกเฉินนะครับเป็นเรื่องจำเป็นอันดับแรกนะครับ
ครับ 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 ครับ
อันที่สองอย่างที่เรียนให้ทราบค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันก็คงต้องมีโดยเฉพาะเรื่องค่าเดินทางที่ผมเห็นมากที่สุดเลยนะครับ
ครับ
มอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ดีเรือที่ต้องไปรับคนก็ดีมีราคาต้นทุนที่เราต้องจ่ายออกไปเนี่ยสูงขึ้น
ครับ
แน่ๆนะครับอันที่สามก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายในการทำความสะอาดบ้านหลังจากที่น้ำเนี่ยมันลดไปแล้วแล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะครับเวลาน้ำท่วมแล้วเนี่ยเราต้องยึดสิ่งที่เราเจอหรือประสบมาเนี่ยเป็นบทเรียนเลยนะครับประการต่อไปก็คือ สิ่งที่จะต้องเสียหายกับน้ำท่วมเลยที่หนีไม่พ้นก็คือเรื่องสี
ก่อนจะทาใหม่ก็ต้องขูดออกมาให้หมดก่อนใช่ไหม
นะครับ ใช่นะฮะต้องขูดนะฮะต้องใส่นะฮะไอตัวสีที่สามารถป้องกันเชื้อราได้
อันนี้สำคัญเลย
เพราะความชื้นมันยังค้างอยู่นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆที่จำเป็นก็ต้องเอามาดูว่าซ่อมได้ไหม
อืม ครับ
ถ้าไม่ได้นะครับกรุณาอย่าไปเสียเงินในการที่จะเก็บมันรักษาไว้ต้องพยายามซ่อมขายไปเลยครับเอาเงินเข้ามาเพื่อซื้อของใหม่ดีกว่า
<laughs> ไม่งั้นเอาของที่ถูกน้ำท่วมแล้วโดยเฉพาะอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยมาใช้เนี่ยมันอันตรายนะฮะ
มันอันตรายด้วยใช่ครับ
ไฟเฟยช็อตเนี่ยโอ้โหมันไม่คุ้มกันเลยนะครับอย่าไปเสียดายนะครับ
ครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่จะเจอก็คือพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่เราซื้อมานะครับและสิ่งของต่างๆที่ในเฟอร์นิเจอร์นั้นเนี่ยนะครับต้องดูอันไหนใช้ได้ก็ใช้อันไหนใช้ไม่ได้เช่นบวมบ้างหรืออะไรบ้างตัดใจครับขายทิ้งไปนะครับอย่าเก็บไว้เพราะมันจะเป็นแหล่งที่รวบรวมเชื้อโรคที่จะตามมาหลังจากนั้นนะครับ
อ่า อ่า ครับ อืม โอ้ ครับ
แล้วก็เรื่องของรถยนต์นะครับดูว่ารถเราเนี่ยแช่น้ำอยู่หรือเปล่าแล้วทางที่ดีตอนที่เกิดน้ำท่วมนะรถเนี่ยมันเคลื่อนที่ได้บ้านมันเคลื่อนที่หนีมีน้ำไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับ อืม ครับ
เอารถไปเก็บที่อื่นก่อนนะครับอย่าไปห่วงว่า
อืม
รถมันจะเป็นไงต้องยอมเสียค่าใช้จ่ายในการที่จะไปฝากรถเขาต้องทำซะ
อ่า บางคนก็ไปจอดที่ห้างเนี่ยไม่รู้กี่สัปดาห์ต่อสัปดาห์เจอค่าที่จอดรถไม่รู้กี่พันนะก็ดีกว่าต้องซ่อมทีหลังใช่ไหมพี่ต๋อง
ครับ ใช่ครับนะครับ
ยังไงคุ้มกว่ากันเยอะอ่ะ
ใช่นะครับแล้วก็ประการสำคัญเลยนะครับคือเนื่องจากสังคมบ้านเราเนี่ยเป็นสังคมที่มีญาติพี่น้องค่อนข้างเยอะนะฮะ
ครับ
ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยมันควรจะต้องเก็บเอาไว้นะครับ
อืม
เงินออมที่เรามีเนี่ยต้องตุนเอาไว้ให้ดีให้มากที่สุดนะครับ
ครับ
เพราะว่าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นมานะฮะทรัพย์สินเสียหายหรือมีการเสียชีวิตขึ้นมาเนี่ยเงินก้อนนั้นที่เราออมไว้เนี่ย
อืม ครับ
มันจะมาช่วยเราแก้ปัญหาได้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมอยากจะแนะนำเลยนะฮะท่านผู้ฟังด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราถ้ามีรายได้นะฮะส่วนหนึ่งต้องกันเอาไว้เป็นเงินออมเอาไว้เผื่อไว้ฉุกเฉินนะเผื่อไว้รับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดฝันได้นะครับ
ครับ อืม ครับ นะฮะพี่ต๋องครับกลุ่มที่ได้รับผลกระทบโดยตรงแล้วก็กระทบต่อรายได้ในยามที่เกิดน้ำท่วมเนี่ยนอกเหนือจะเป็นเกษตรกรนะฮะนาไร่น้ำท่วมแล้วเนี่ยก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับการค้าขายพ่อค้าแม่ขายอย่างเงี้ยนะน้ำท่วมออกไปทำมาหากินไม่ได้รายได้ก็ขาดน้ำก็ท่วมบ้านเนี่ยเรียกกันว่าเจอกัน
ครับ ครับ
2-3 เด้งเลยฉะนั้นการเตรียมเงินการสำรองเงินเตรียมไว้เผื่อภาวะฉุกเฉินเนี่ยอย่าลืมนะฮะเตือนกันแล้วก็สะกิดกันด้วยความห่วงใยกันมาโดยตลอดว่าถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนก็3เท่าถึง6เท่าของรายจ่ายประจำกันไว้ก่อนเลยแต่ถ้าเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระค้าขายเนี่ย
ครับ
บอสัก6เดือนหรือมีสัก12เดือนเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่ามันอุ่นใจขึ้นมาเยอะเลยนะฮะเพราะว่าเหตุไม่คาดฝันเวลามันมามันไม่ได้บอกเราล่วงหน้านะครับเช่นเดียวกันครับพี่ต๋องครับเวลาที่เราจะเลือกซื้อบ้านนะครับแล้วก็ในยามที่เราก็มีประสบการณ์มากขึ้นจากน้ำท่วมจากภัยพิบัติหลายต่อหลายครั้งเนี่ย
ครับครับ
การที่จะศึกษาข้อมูลเทคนิคในการเลือกซื้อบ้านเกร็ดความรู้ก่อนที่จะซื้อบ้านเคล็ดลับการแต่งบ้านต่างๆหรือว่าการปรับปรุงบ้านหลังจากที่มีปัญหาภัยพิบัติเกิดขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำหรับคนที่สนใจเรื่องบ้านควรต้องรู้เลยใช่ไหมครับพี่ต๋องครับ
ครับสำหรับตัวข้อมูลดังกล่าวที่ได้ เรียนคุยกันนะครับ
ครับ
ทางธนาคารกสิกรไทยเนี่ยแล้วก็มีการจัดเตรียมข้อมูลนะครับ
อืม
เกี่ยวกับเรื่องบ้านแบบครบวงจรเลยนะครับ
ครับ
โดยท่านผู้ฟังนะครับสามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ในเว็บไซต์นะครับ www นะครับ .askbank.com นะ
อืม
/khomesmileclub นะครับ
ครับ
ซึ่งเว็บไซต์อันนี้เนี่ยนะครับเราจะรวบรวมข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับบ้านนะครับ
อืม
นอกจากที่จะได้บ้านมาแล้วเป็นของเราแล้วนะฮะก็อาจจะมีเคล็ดลับเล็กน้อยในการที่จะตกแต่งบ้านตกแต่งยังไงให้ถูกศาสตร์ของฮวงจุ้ยนะครับเราก็สามารถมีข้อมูลพวกนี้ให้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยธนาคารกสิกรไทยก็พยายามที่จะพัฒนานะครับ
ครับ อืม
รูปแบบในเชิงที่จะเป็นนวัตกรรมต่างๆใหม่ๆโดยใช้ตัวเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับ
ครับ
คือวันนี้เรามี concept ที่เรียกว่า Digital Home Loan นะครับ Digital Home Loan นี่ก็คือการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับลูกค้านะครับ
อืม ครับ
ผ่านตัวดิจิทัลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์สมาร์ทโฟน
อืม
นะครับทั้งนี้เนี่ยเราก็จะมีบริการต่างๆนะฮะอาจจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพนิดนึงก็คือเรามีบริการ K Home Loan ออนไลน์
อันนี้เป็นเช็คผลอนุมัติสินเชื่อบ้านเบื้องต้นใช่ไหมครับพี่ต๋อง
ท่าน ใช่ครับลูกค้าก็เพียงแต่ว่าเข้าไปกรอกข้อมูลนะครับเรื่องของวงเงินที่เราอยากจะกู้ระยะเวลาการกู้รายได้เรามีเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายเรามีเท่าไหร่
อืม
กรอกเข้าไปนะครับ โปรแกรมมันก็สามารถจะประมวลผลเบื้องต้นให้เราทราบว่าเอ๊ะเราจะกู้ได้หรือไม่นะครับอันนี้คือการ
ครับ
pre-screen เบื้องต้นนอกจากนั้นแล้วเนี่ยไม่มีเวลาที่จะบอกหาโครงการใช่ไหมครับ
ครับ
ธนาคารก็จะมี โปรแกรมที่เรียกว่า K Home Search นะฮะ
search ได้เฉพาะกรุงเทพปริมณฑลหรือทั่วประเทศเลยครับ
ตอนนี้ได้จะเป็นกรุงเทพและปริมณฑลนะครับแต่เราพยายามที่จะใส่ข้อมูลที่ตลาดที่เป็นหัวเมืองหลักๆใส่เข้ามาด้วยนะครับ
ครับ อืม
K Home Search จะมีหน้าที่ในการที่เราจะค้นหาทำเลโครงการหมู่บ้านต่างๆนะครับ
ครับ
ในเมื่อ คีย์ชื่อโครงการไปมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับว่าราคาขายในโครงการนี้เป็นเท่าไหร่พื้นที่เป็นยังไงนะครับตั้งอยู่ตรงไหนใกล้กับแหล่งอะไรบ้างลูกค้าก็สามารถที่จะพิจารณาได้ในเบื้องต้นโดยไม่ต้องเดินทางไปที่โครงการ
ครับ แล้ว
นะครับ
เรื่องเกี่ยวกับการแต่งบ้านแล้วครับพี่ต๋อง
ในเรื่องการแต่งบ้านนะทางธนาคารกสิกรไทยก็จะมีโปรแกรมที่เรียกว่า K E-book Gallery นะครับ
อืม
ก็จะเป็นเรื่องการนำเสนอแนวคิดการแต่งบ้านนะครับเป็นรูปแบบการตกแต่งบ้านนะครับซึ่งเราได้รับความร่วมมือนะฮะจากบริษัทพันธมิตรนะครับอสังหาริมทรัพย์ที่นำภาพต่างๆเนี่ยกว่า 2,000 ภาพมาให้
อืม
ลูกค้าได้เลือกชมในเว็บไซต์นะครับ
ครับส่วนเรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยมีแน่ๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราก็จะมีบริการที่เรียกว่า K Home Feng Shui นะครับ
อืม
เป็นบริการตรวจสอบฮวงจุ้ยบ้านนะครับเบื้องต้นนะครับว่า บ้านที่เราซื้อนะครับหันหน้าไปอย่างไรนะครับทิศทางลมเป็นอย่างไรนะฮะกระแสที่จะเข้ารับมาเรื่องความสุขอยู่สบายอยู่ในบ้านเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับหรือแม้กระทั่งว่าเอ๊ะถ้าเราจะเสริมนะครับให้มันดีขึ้นควรจะหาสิ่งของอะไรไปวางอันนี้เราจะมีคำแนะนำให้นะครับ
ครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยเข้าไปดูได้ที่ไหนครับ
เข้าไปดูที่เว็บไซต์นะครับ www นะครับ .askkbank.com/khomesmileclub นะครับ
ครับนะ www.arkbank.com/khomesmiles มี s นะครับ khomesmileclub นะครับแล้วถ้าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมหรือสอบถามเบื้องต้นก่อนละครับคุยกับใครที่ไหนได้บ้างครับพี่ต๋อง
ครับสำหรับบริการสินเชื่อบ้านนะครับสามารถโทรเข้าไปที่ K Contact Center นะครับ 02-888-8888 นะครับหรือสามารถที่จะติดต่อกับสาขาธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาได้ทั่วประเทศนะครับเราก็มีทีมงานที่จะให้คำปรึกษานะครับในเรื่องการที่จะตัดสินใจใช้บริการสินเชื่อบ้านกับธนาคารกสิกรไทยนะครับ
ครับ ดีครับดีครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงนะครับพี่ต๋องครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ต๋องคุณอลงกตบุญมาสุขนะครับท่านผู้อำนวยการฝ่ายบริหารผลิตภัณฑ์และการตลาดสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนนะครับมาให้ความรู้เรื่องของการจัดสรรเงินหลังน้ำท่วมนะครับแล้วก็มาพูดถึงเว็บไซต์ K-Home Smile Club นะครับซึ่งก็เป็นการให้บริการข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับเรื่องบ้านจากสินเชื่อบ้านกสิกรไทยแบบครบวงจรเลยแนะนำเทคนิคการเลือกซื้อบ้านเกร็ดความรู้ก่อนซื้อบ้านความรู้ในเรื่องของการขอสินเชื่อโดยธนาคารกสิกรไทยได้มีการพัฒนาแนวคิด Digital Home Loan ไปสู่การสร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับลูกค้าผ่านทางเครือข่ายดิจิทัลนะครับโดยนำข้อมูลข่าวสารและก็การให้บริการสินเชื่อบ้านกสิกรไทยขึ้นให้บริการบนเว็บไซต์แล้วก็สมาร์ทโฟนนะครับก็มาถึงคำถามที่จะถามกันในวันนี้ครับคุณผู้ฟังครับลุ้นกันทั้งสิ้น10รางวัลดังต่อไปนี้ครับรางวัลที่1ถึง5เป็น Gift Voucher บัตร Tesco Lotus มูลค่า100 บาทจำนวน5รางวัลครับรางวัลที่6และรางวัลที่7เป็นหนังสือปกใหม่ล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond เรื่องบ้านหลังแรกใครก็มีได้จาก Think Beyond เป็นรางวัลที่6และรางวัลที่7นะครับน่าอ่านมากรางวัลที่8ครับเป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์ Nation Books เรื่องปาจือรหัสโชคชะตาไขความลับฟ้าถอดรหัสโชคชะตาด้วยปาจือนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับฮวงจุ้ยส่วนบุคคลแปลเป็นไทยเรียบร้อยแล้วนะครับเล่มนี้น่าสนใจมากรางวัลที่9และรางวัลที่10ครับยังคงเป็น Gift Voucher บัตรรับประทานอาหารที่ภัตตาคารอาหารจีนฮองมินเนื่องในโอกาสครบรอบ15ปีภัตตาคารจีนฮองมินอิ่มอร่อยสไตล์เหลา10สาขาทั่วกรุงเทพและปริมณฑล 0809889959 มอบบัตรรับประทานอาหารที่ภัตตาคารจีนฮองมินมูลค่า500 บาทจำนวน2รางวัลรวมทั้งหมด10รางวัลให้ลุ้นกันในวันนี้ครับคำถามถามว่าบริการของสินเชื่อบ้านกสิกรไทย K Home Loan ออนไลน์เป็นการให้บริการประเภทใดครับ K Home Loan ออนไลน์ของธนาคารกสิกรไทยเป็นการให้บริการเกี่ยวกับบ้านประเภทใดครับระหว่างข้อ1เช็คผลการอนุมัติสินเชื่อบ้านเบื้องต้นง่ายๆข้อ1เป็นบริการเช็คผลการอนุมัติสินเชื่อบ้านเบื้องต้นหรือข้อ2เป็นบริการค้นหาทำเลหมู่บ้านชั้นนำหรือข้อ2เป็นบริการค้นหาทำเลหมู่บ้านชั้นนำคำถามถามว่าบริการของสินเชื่อบ้านกสิกรไทย K Home Loan ออนไลน์เป็นบริการประเภทใดระหว่างข้อ1เช็คผลการอนุมัติสินเชื่อบ้านเบื้องต้นหรือข้อ2บริการค้นหาทำเลโครงการหมู่บ้านชั้นนำข้อ1หรือข้อ2นะครับถ้าทราบคำตอบนะครับขออนุญาตเฉพาะสมาชิกแฟนคลับรายการ Money Plus Money Shot แล้วก็เป็นเงินเป็นทองที่ลงทะเบียนแล้วเท่านั้นนะครับลุ้น10รางวัลประจำวันนี้ที่ 029446879 029446879 หรือ 0899275923 0899275923 หรือ 0819849735 0819849735 นะครับส่วนท่านที่ใช้แอปพลิเคชัน LINE แอดเพิ่มคำว่า Money Plus นะครับแล้วก็ส่งคำตอบมาเลยว่าเป็นข้อ1หรือเป็นข้อ2นะครับเป็นข้อ1หรือเป็นข้อ2และตามด้วยรหัสหมายเลขสมาชิกของท่านนะครับก็มีโอกาสที่จะลุ้นกันถึง10รางวัลประจำวันนี้นะครับ หลังจากร่วมกิจกรรมแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าได้ลุ้นของที่ระลึกเป็นพิเศษหรือเปล่าคุณผู้ฟังที่รักครับสามารถไปตรวจสอบรายชื่อของท่าน ที่เป็นคนเก่งและผู้โชคดีได้ผ่านทางเว็บไซต์ www.youthcareyou.com www.yutcareyou www.youthcareyou.com นะครับประกาศรายชื่อทุกวันเลยสำหรับคนเก่งและก็ผู้โชคดีที่ร่วมกิจกรรมของเราในแต่ละวันนะครับอย่าลืมไปตรวจสอบรายชื่อได้นะครับแล้วก็ขออนุญาตกระซิบหน่อยครับคุณผู้ฟังครับสำหรับรายการทีวีเป็นเงินเป็นทองเคล็ดลับสู่ความมั่งคั่งเส้นทางสู่ความร่ำรวยอย่างยั่งยืนในวันเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาทางช่อง Cat Channel ของกสทโทรคมนาคมดาวเทียม C แบนจานดำ PSI ช่อง 99 หรือว่าชมผ่านทางออนไลน์ครับก็ www.cattelecom.tv ก็ได้หรือจะดูผ่านทางสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบปฏิบัติการ Android หรือว่า iOS นะครับได้หมดเลยเพียงแต่ไป add เพิ่มคำว่า Cat Channel เข้าไปก็ชมได้นะครับเสาร์อาทิตย์นี้จะเป็นตอนแรกครับของปตท.สผ.
บุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืนนะครับคุณผู้ฟังจะได้ไปทำความรู้จักนะครับว่ากว่าเราจะนำเอาน้ำมันหรือก๊าซธรรมชาติที่อยู่ในดินหรืออยู่ในทะเลขึ้นมาใช้ได้เนี่ยมันใช้ระยะเวลายาวนานขนาดไหนเป็น10ปีเนี่ยจริงไหมนะครับหรือว่าแหล่งพลังงานขนาดใหญ่อย่างซอติก้าที่พม่าเนี่ยตกลงเป็นแหล่งน้ำมันหรือว่าแหล่งก๊าซธรรมชาติขุดขึ้นมาแล้วเนี่ยจะก่อให้เกิดประโยชน์สำหรับพลังงานของทั้งไทยและพม่าอย่างไรรวมถึงการตอบรับนะครับมากกว่าจำนวนที่เสนอขายถึง4เท่าในเรื่องหุ้นกู้ปตท.สผ.เนี่ยเป็นเพราะอะไรนะครับติดตามชมให้ได้ครับในรายการทีวีเป็นเงินเป็นทองเคล็ดลับสู่ความมั่งคั่งเส้นทางสู่ความร่ำรวยอย่างยั่งยืนนะครับ 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ Cat Channel ของกสท.โทรคมนาคมดาวเทียม C band จานดำช่อง 99 เชิญได้เลยแล้วก็สามารถชมย้อนหลังได้ผ่านทางเว็บไซต์ www.youthcareu.com นะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวแล้วช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ ช่วง Lifestyle Banking การเงินเรื่องง่ายใกล้ตัวสนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนบริการทุกระดับประทับใจ 02 888 8888 รายการ Money Shot สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ 02 888 8888 บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน
คุณครับ คุณชอบ K-Home SmileClub บริการเสริมจากสินเชื่อบ้านกสิกรไทยตรงไหนครับ
อ๋อ ก็ชอบตรงที่มีปัญหาเรื่องบ้านอะไรๆก็โทรสอบถามได้ค่ะ อุ่นใจตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ น้ำไม่ไหลไฟดับแม่บ้านลา หาคนสวนกำจัดปลวก
นี่แหละครับ สารพัดปัญหาเรื่องบ้านที่เราพร้อมช่วยคุณหนึ่งในสิ่งดีๆ ที่เต็มใจให้ทั้งก่อนและหลังกู้บ้าน K-Home SmileClub ดูแลทั้งบ้าน ดูแลทั้งคุณ โทร 028888888 กด 517